โอ้ขอบคุณพัดลมด้วยนะ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ คืนนี้เรามีนัดนะครับ คนนั้นไม่เกี่ยวครับ คนนั้นไม่เกี่ยวครับ <laughs> คนนั้นปล่อยให้นอนไปอ่ะ คืนนี้เรามีนัดกัน ตีสองตีสองแน่แน่แน่ เพราะฉะนั้นเพื่อให้มัน บันเทิงต่อการรับชม เพราะฉะนั้นเราจะไป สัมภาษณ์เด็กมาดริดกัน <laughs> เห็นละเห็นละเห็นนางนั่งอยู่แล้ว จุกรู โอ้โห เงยหน้ามาพร้อมกับแว่นตาครับ มาไงครับคืนนี้ มั่นใจไหมครับ
โอ้100% 1000% 1,000,000%
100% โอ้โห 1000%โอ้โห แพ้แน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่ชนะ
โอ้โห ชนะด้วย
เห็นเช้าแล้วนี่
บอกชนะท่านผู้ชม เอาไงดี
เห็นนะ
ถามต่อถามต่อ
ว่ามา
เท่าไหร่ ว่ามา เท่าไหร่ คืนนี้เท่าไหร่
2-0
2-0 ถ้าแพ้ให้กี่ที
ของฉัน2นะของเธอ0นะ
เอาไม่รู้ดิ วันนั้นผมมุมมิบแล้ว หมายถึงของฉันคืออะไร
อ้าวทีมฉันชนะ
ทีมอะไรเล่าทีมฉันอ่ะ
มาดริด
นึกว่าม้าขาวอิปสวิชทาวน์ เรอัลมาดริด
เล่นมาดริด
จะชนะ 2-0
ใช่
โอ้โห ของเราเท่าไหร่ดีท่านผู้ชม ของเราเอาเท่าไหร่ดีครับ ของเราเอาเท่าไหร่ดีเดี๋ยวมาสมานฉันท์กันใกล้ๆกัน สุดที่รักของฉัน เอาแน่เหรอเอาแน่เหรอ
เอาแน่นอนเมื่อเช้าเห็นคุยขโมงชงเชงนั่นอะไรเช้ามืดทิ้งแล้วนี่
เอาแน่เหรอกู เอาแน่เหรอกูก็เอา มึงเอากูก็เอา เอาคืนนี้ตีสองเจอกันครับ
เจอกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวก Football Life ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะ คืนนี้ไม่มีลามอสแล้วนะ
คืนนี้ไม่มีลามอส
ไม่ต้องอ้างใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่ทีมคุณ
กลัวว่ามันจะส่งคนอื่นมาแทนในลามอส ไอตัวเหี้ยมๆมันก็เยอะไอเหี้ยมอมาหายอ่ะ
เล่น เล่นให้สุดความสามารถนะ
โอ้แน่นอนไม่ต้องกลัว
เออ
ไม่ต้องกลัว
เล่นให้สุดความสามารถ
ขออย่างเดียวให้เกมมันสนุกแล้วกันคืนนี้
โอเค
นะใครจะชนะเราก็เชียร์กันเหมือนเดิม
เต็มที่อยู่แล้วคิดว่าเต็มที่อยู่แล้วมาดริดเขาก็เต็มที่อยู่แล้ว
เต็มที่ เต็มที่เต็มถัง
อืมเมื่อเช้านี้นอนฟังแล้วก็ <laughs> เมื่อเช้านอนฟังแล้วก็โทรไปหาแล้ว
ฉันอ่านข่าวฉันอ่านข่าว
<laughs>
เอาแค่นี้แหละเอากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเอากดวางให้ด้วย